สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูกระเพราหมูสับใส่หน่อไม้นะครับ บอกเลยว่าสายกะเพราแซ่บๆเนี่ยไม่ควรพลาดเมนูนี้เลย ทำตามได้ไม่ยากครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นหมูสับครับ ต่อไปนะครับก็จะมีพริกครับพริกแดงจินดา และผมก็ใส่เป็นพริกกะเหรี่ยงสีส้มๆเนี่ยลงไปด้วยครับสักนิดนึงแล้วก็พริกไทยแล้วก็กระเทียมครับสามอย่างทั้งหมดนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไปตำให้ละเอียดนะครับตามด้วยใบกะเพราใบกะเพราก็เก็บสดๆจากสวนเลยครับก็เด็ดแล้วก็ล้างทำความสะอาดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตามด้วยหน่อไม้จะใช้เป็นหน่อไม้ต้มเองหรือว่าเป็นหน่อไม้ดองก็ได้นะครับหน่อไม้ดองก็ซื้อได้จากตามตลาดนะฮะแล้วก็นำมาหั่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดหลายๆรอบเลยขั้นตอนต่อไปเราไปเริ่มลงมือทำกันได้เลยครับอันดับแรกก็ใส่น้ำมันลงไปขั้นตอนนี้ผมก็จะทำการรวนหมูนะครับหรือว่าผัดหมูให้สุกก่อนนะครับใส่หมูลงไปนะครับจากนั้นก็รวนหมูให้สุกเลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นเมนูกะเพราเนาะ เมนูรื้อตู้เย็นนะครับคิดเมนูอะไรไม่ออกก็ออกที่กะเพราครับ <laughs> นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆอร่อยแล้วก็ไม่เบื่อครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะรวนสุกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าพอหมูมันเริ่มแห้งนะครับน้ำมันก็จะอยู่ทางด้านล่างนะครับจากนั้นเราก็ใส่เป็นพริกลงไปจากนั้นก็รวนต่ออีกสักเล็กน้อยเพื่อให้พริกกับน้ำมันที่มันมีอยู่ในตัวหมูนะครับอ่า เหมือนผัดให้มันหอมก่อนครับเพื่อนเพื่อนๆคั่วขั้นตอนนี้ก็จะ ฉุนนิดนึงนะครับเราก็จะผัดรวนไปแบบนี้นะครับจนส่งกลิ่นหอมได้ที่นะครับตามด้วยหน่อไม้นะครับก็ผัดคลุกเคล้าซะหน่อยนึงนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมน้ำนะครับเติมลงไปด้วยหรือว่าถ้าเกิดใครชอบกลิ่นแห้งๆเนี่ยก็สามารถ ปรุงรสชาติได้เลยแต่วันนี้ผมขอน้ำขลุกขลิกนิดนึงครับ ใส่น้ำลงไปครับก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ สองทัพพีถึงสามทัพพีเพื่อให้น้ำมันมีความขลุกขลิกขึ้นมาก็ค่อยๆใส่แล้วก็ผัดไปแล้วก็เช็คดูนะครับว่ามันจะมีน้ำกองอยู่ข้างล่างหรือยังสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแห้งๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถ ปรุงรสชาติได้เลยนะ ทางบ้านก็จะชอบแบบมีน้ำนิดนึงนะครับของผมก็จะทานเป็นน้ำก็ได้หรือว่าเป็นแห้งก็ได้นะครับปรุงรสชาติใส่ซอสหอยลงไปครับสองช้อนโต๊ะตามด้วยซีอิ๊วขาวครับซอสปรุงรสเราก็จะ เหยาะลงไปอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะครับก็ ค่อยๆปรุงไปชิมไปเนาะนะครับตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับเพิ่มไปอีกนิดนึงเพื่อให้มันมีรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับน้ำปลาเนี่ยจะช่วยทำให้ผัดกะเพราของเราหอมแล้วก็หยอดเป็นซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะครับแต่งสีถ้าใส่เยอะก็จะดำเยอะนะครับแล้วก็หยอดลงไปแค่หยดหนึ่งนะครับสีก็เปลี่ยนแล้วนะครับผัดจนทุกอย่างเข้าเครื่องแล้วก็เข้าที่แล้วก็ลงตัวนะครับก็ใส่เป็นใบกะเพราลงไป ก็ผัดแค่พอใบกะเพราของเราเนี่ยมันสลดลงหรือหดตัวลงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับทำได้ง่าย ๆ เลยทำยังไงให้อร่อยนะครับทำตามได้ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ผัดจนทุกอย่างเข้าที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเตรียมจานไปจัดเสิร์ฟกัน ใครที่ชอบทานคู่กับผักนะครับ ก็จะมีแตงกวานะครับ น้ำพริกน้ำปลาก็ทำทำขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็ กะเพราต้องคู่กับไข่ดาวนะครับอ่าไข่ดาวสักฟองหนึ่งเนาะโอเคครับ ตักใส่จานก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูผัดกะเพราหมูสับหน่อไม้นะครับ ผัดหอมๆเลยครับเพื่อนๆทำตามได้ไม่ยากก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ